สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยคือเก่าเนาะค่ะ เจ๊ตาจะมาวางแนวทางห้าเซียนดังเด้อค่ะ อย่าพลาดกันเด้อพี่น้อง มื้ออื่นเนาะ วันที่ 30 ค่ะ ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งเนาะ อย่าพลาดกันเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมทางช่องของเจ๊ตาเนาะ เอาดอกแก้วงามๆ มาให้เบิ่งค่ะพี่น้อง เทิงสวยเทิงหอมเด้อค่ะ ดอกแก้ว เอามาไปเบิ่งแนวทางลาวพัฒนากันค่ะ จ้า นี่ก็จะเป็นแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ เลขมีที่มา ลาวพัฒนาของเพิ่นมื้อวานนี้ค่ะพี่น้อง วันที่ 28 เนาะ เข้าไปเต็มๆ เลยค่ะพี่น้อง วิ่ง 1 ลาวออก 51 15 เต็มๆ เนาะค่ะพี่น้อง ลาวพัฒนาเนาะ ขอบบุญขอบคุณเลขมีที่มาเด้อค่ะ ที่เอามาวางแนวทางทางช่องเจ๊ตาพารวยเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ ตัวใหม่ของเพิ่นก็ให้มาแล้วเด้อค่ะ เลขมีที่มานี่เพิ่นเข้าสี่งวดติดแล้วค่ะ สี่งวดแล้วลาวพัฒนา เลขมีที่มาเนาะค่ะ ของเพิ่นเข้าดังปังคักพี่น้อง เลขมีที่มา มาเบิ่งมื้ออื่นกันค่ะ เป็นวันพรุ่งนี้เนาะ วันที่ 30 เป็นของมื้ออื่นวันที่ 30 ลาวพัฒนา เลขมีที่มา เพิ่นเอามาวางแนวทางทางช่องของเจ๊ตาแล้วค่ะ วิ่งรูด เลขมีที่มาเพิ่นให้ 6 กับ 8 ค่ะ 6 กับ 8 ค่ะพี่น้อง สองตัวหกหางเนาะ 262 63 64 82 83 84 ค่ะ ตัวเบิ้ลเพิ่นก็จะ 66 กับ 88 เด้อค่ะ สามตัวสี่หางเนาะ 682 683 684 668 ค่ะ เป็นของมื้ออื่น 2 ทุ่มครึ่งค่ะ ลาวพัฒนา ติดตามกันต่อเด้อค่ะ เลขมีที่มาเนาะ ตามกันค่ะพี่น้อง เลขเพิ่นเข้าดีคัก ให้โชคๆ หมานๆ กันมื้ออื่นกับเลขมีที่มาเนาะค่ะ ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งเนาะ ฝากไว้พิจารณากันเด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง แคปหน้าจอเนาะ ชอบก็จัดค่ะ จัดไป ต่อมาเป็นของซองสุวรรณค่ะ ซองสุวรรณ ซองสุวรรณเลขเพิ่นวันที่ 28 ก็หลุดไปเนาะค่ะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ ไปใหม่ให้กำลังใจกัน ผู้มักไปเที่ยวลาวเนาะค่ะ ของชอบของมักก็ต้องจัด มักไปเที่ยวลาวก็จัดล่ะค่ะ กับซองสุวรรณเนาะ ซองสุวรรณเพิ่นก็บ่เข้าเนาะ งวดที่แล้วมา วานนี้เนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นบ่เข้า มาเบิ่งตัวใหม่ของซองสุวรรณกันค่ะ วันที่ 30 เนาะ วันที่ 30 ซองสุวรรณ วิ่งรูดเพิ่นกะมี 4 กับ 6 ค่ะ 4 กับ 6 สองตัวหกหาง 40 41 42 60 61 62 เบิ้ลเพิ่นก็จะมี 44 กับ 66 ค่ะ สามตัวสี่หาง 460 461 462 446 ค่ะ มาย่างมาเดินเด้อ ซองสุวรรณมื้ออื่น ย่างเข้าเด้อ ย่างเข้าลาวเด้อ ซองสุวรรณเนาะ พี่น้องเนาะ ให้เอฟซีเพิ่นได้หัวเฮฮา มีความสุขกัน ได้หัวเราะกันเนาะค่ะ ได้เฮฮาปาร์ตี้กันแน่เนาะ ต่อไปค่ะ ต่อไป ต่อไปเป็นของมาดามคำนวณค่ะ ของมาดามคำนวณ เดินบ่มาดามคำนวณ มาดามคำนวณเอ้ย เข้าเด้อมื้ออื่น วันที่ 28 บ่เข้า บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ เอฟซีมาดามคำนวณก็หลายอยู่ คันเพิ่นเว้นหลายงวดแน่ บัดนี้เพิ่นจะเข้าฮอดสามโตพุ้นเด้อค่ะ มาดามคำนวณพี่น้อง จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณมาดามคำนวณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ มาเบิ่งของมื้ออื่นวันที่ 30 เนาะค่ะ ลาวพัฒนา ของมาดามคำนวณเพิ่น วิ่งรูดเพิ่นก็มี 5 กับ 8 ค่ะ แล้วก็ สองตัวหกหางเนาะ 52 53 54 82 83 84 ค่ะ เบิ้ลเพิ่นก็จะมี 55 88 เนาะ สามตัวสี่หาง 582 583 584 558 ค่ะ พาหมู่ไปเที่ยวลาวพัฒนาม่วนๆ เด้อมาดามเจ้ามื้ออื่น ตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นก็มีเด้อค่ะ 52 กับ 54 แล้วก็ 82 เนาะค่ะ อย่าลืมตัวเบิ้ลของเพิ่นเด้อ ของมาดามคำนวณเพิ่น 55 88 เนาะ ตัวเบิ้ลเพิ่น สามตัวของเพิ่นก็จะมี 582 ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นเนาะ 584 อย่าลืมค่ะพี่น้อง ตามกันต่อเนาะค่ะ เอาใหม่ให้กำลังใจกัน ไปเที่ยวม่วนๆ กันมื้ออื่น 2 ทุ่มครึ่งเนาะค่ะ เจ๊ตากะอัดคลิปดึกจักหน่อยเนาะค่ะมื้อนี้ ลาวพัฒนาค่ะ ของมาดามคำนวณ ชอบก็จัดนะคะ แต่ผ่านบ่ได้ดอกว่าของมาดามคำนวณเพิ่น เลขเพิ่นเข้าดีอยู่แล้วล่ะ แต่ถ้าเพิ่นหลุดไปวันนี้เพิ่นมาแรงเด้ มาดามคำนวณเนาะพี่น้อง ไปมาเบิ่งของล็อกจิกกันค่ะ ต่อไปเนาะ ล็อกจิกเป็นยังไงบ้าง ล็อกจิกเพิ่นก็เข้าตัววิ่งเด้อค่ะ วันที่ 28 ที่ผ่านมาเนาะ ผู้ใดได้เลขวิ่งนำเพิ่นบ่น้อ วิ่งรูด ดีใจนำเด้อค่ะ ได้ดีใจนำหลายๆ ตามกันต่อคือเก่าล่ะค่ะ สำหรับเลขล็อกจิกเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วค่ะ มื้อให้มาแล้วเป็นของวันที่ 30 เนาะค่ะ จั่งใดก็กราบขอบบุญขอบคุณล็อกจิกหลายๆ เด้อจ้ะ มาเบิ่งตัวใหม่กัน ขอบคุณล็อกจิกที่เอามาวางแนวทางทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ล็อกจิกก็ถือว่าวิ่งรูด ก็อย่าลืมเด้อค่ะ ตัวเบิ้ลของเพิ่น เลขล็อกจิกเนาะ ลาวพัฒนา เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะ เลขมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาบ่รู้ว่ามันจะเข้าตัวใดหลุดตัวใดเนาะ ของเฮามักเฮาก็ลองแล้วลองอีกแล้วเนาะพี่น้อง เบิ่งอันเก่ามาแล้วก็ได้อันเก่าแล้วก็ลองอันใหม่อีก ลองโตใหม่ ลองมื้อใหม่ ลองวันที่ใหม่เนาะค่ะ เพื่อเข้าเพื่อปังเนาะ เอามาเบิ่งแนวทางของเลขล็อกจิกกันค่ะ วิ่งรูดของล็อกจิกก็จะมี 6 กับ 7 เด้อค่ะ สองตัวหกหาง 68 69 60 78 79 70 ค่ะ เบิ้ลก็จะมี 66 77 สามตัวสี่หางเนาะ 678 679 670 667 อย่าลืมตัววิ่งตัวรูดเพิ่นเด้อค่ะ ของล็อกจิก ไปเที่ยวลาวพัฒนากัน พรุ่งนี้วันที่ 30 เนาะค่ะ 30 ตุลาเนาะ เป็นมื้อโชคบ่ วันที่ 30 นี่ก็หมดเดือนตุลาพอดีเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปก็จะเป็นเดือนใหม่เด้ จะเป็นเดือนใหม่ของลาวพัฒนาเนาะ จั่งใดก็ให้มันหมานปังๆ พาหมู่ไปม่วนๆ เด้อมื้ออื่น เลขล็อกจิกเอ้ย ต่อไปเซียนหนุ่มค่ะ ของเซียนหนุ่มเนาะ เซียนหนุ่มก็บ่เดินบ่ย่างก็บ่เป็นหยัง ไปต่อเอาใหม่คือเก่า มื้อใหม่เนาะค่ะ วันที่ 28 ที่ผ่านมา เอฟซีเซียนหนุ่มก็หลายอยู่เด้อพี่น้องเนาะ เลขมีเข้ามีหลุด จั่งใดก็ขอบคุณเซียนหนุ่มหลายๆ เด้อค่ะ ที่เอามาวางแนวทางทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับเซียนหนุ่ม เอามาเบิ่งแนวทางโตใหม่ของเพิ่นค่ะ วันที่ 30 เป็นวันพรุ่งนี้เนาะ เซียนหนุ่มให้มาวิ่งรูด 6 กับ 7 สองตัวหกหาง 60 61 62 70 71 72 เนาะค่ะ เบิ้ลก็จะมี 66 77 สามตัวสี่หาง 670 761 672 667 ชอบก็จัดค่ะ แคปหน้าจอไว้ ชอบของผู้ใดก็จัดของผู้นั้นเด้อค่ะ เจ๊ตาเอามาลง หลายเซียนอยู่ค่ะ หลายคนอยู่คลิปนี้ เพราะว่ามื้ออื่นก็ออกแล้วเนาะ มาลงเดิกๆ จักหน่อย มื้ออื่นเจ๊ตาจะไปธุระ ก็เลยต้องมาลงเดิกๆ ไว้เนาะ เนาะพี่น้อง ครับ ขอบพระคุณเอฟซีทุกคนล่ะค่ะ ที่เข้ามารับชม ที่เข้ามาเบิ่ง มาให้กำลังแรงใจเจ๊ตาเนาะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีกันทุกคนล่ะค่ะ มีความสุข ไปให้มีโชค กลับมาให้มีชัยเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า